ใกล้จะหมดเทศกาลกฐินแล้วนะ ถึงว่าลอยกระทงก็จบแล้วนะเทศกาลกฐินนะตอนนี้ญาติโยมก็กระจายกันไปหลายที่นะ หลายคนจะไปดอยเป๊กตรงนั้นนะ นี่ทุกเสาร์อาทิตย์ก็จะมีงานทอดกฐินอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดนะ นะจะไปที่ไหนก็ไปนะ วัดไหนก็ดีทั้งนั้นนะ อย่าไปจำเพาะเจาะจง นะ ถ้าเราไปจำเพาะเจาะจงว่าจะทำเฉพาะวัดนี้ ไม่ทำวัดอื่นอะไรเงี้ยนะ มันวัดที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก นะวัดที่ หลวงพ่อหลวงปู่มีบารมีนี่โยมจะไป รวมกันอยู่วัดเดียวนะ นะ พุทธศาสนาอยู่ไม่ได้นะ นะแม้ว่าตอนนี้เราเห็นข่าวพระออกมาทำอะไรบ้าๆบออยู่แทบจะทุกวันนะตอนนี้นะ ซึ่งอาตมาก็มองว่าที่จริงแล้วพระที่ดีท่านก็มีเยอะแยะนะที่ท่าน ทำงานพระศาสนาอยู่ นะ มันจะหมดแต่เสพข่าวดราม่าอย่างเดียวนะ งั้นจิตใจเราก็จะเศร้าหมองแล้วก็ มองเห็นแต่ว่าโอ้พุทธศาสนาเสื่อมแล้วที่จริงข่าวก็มีอย่างเงี้ยทุกปี แล้วก็มีข่าวโน้นแล้วก็มีข่าวนี้นะโดยเฉพาะข่าวพระนะ อย่างที่บอกแล้วว่าเราไม่ไม่มีระบบตรวจสอบอะไรที่มาชัดเจนนะพระบ้าๆบอๆบางทีก็ มาบวชกันแล้วก็ทำตัวแผลง นะ กฎหมายควบคุมของคณะสงฆ์เองก็ยังไม่เข้มงวดเพียงพอนะ นะก็ต้อง นะองค์กร เช่นมหาเถรสมาคม หรือสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดพุทธศาสนาแห่งชาติเองก็ ไม่ได้ทำงานเชิงรุกกันสักเท่าไหร่นะ มันก็เลยทำให้สถานการณ์ของพระศาสนาเป็นอย่างที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะอันนี้ก็ต้องยอมรับความจริงนะ พอองค์กรมันใหญ่มันก็เทอะทะไปหมดนะ นั่นก็ต้องช่วยกันนะพุทธบริษัทนะ นะวัดไหนดี ก็ไปสนับสนุนในคำว่าดีเนี่ยไม่ได้จะเป็นว่าจะต้องดีเลิศประเสริฐสีอะไรนักหนาหรอกเอาแค่ว่า มีพระเฝ้าวัดให้เราอย่างเงี้ยนะหลวงปู่หลวงพ่ออยู่เป็นเพื่อน กับญาติโยมมานาน อยากทำบุญก็มีพระให้ทำบุญอะไรเงี้ยนะ นะไปดูตามวัดตามชนบทนะน่าสงสารบางทีหลวงปู่หลวงพ่อ นะแค่จะจ่ายค่าน้ำค่าไฟก็แทบจะไม่มีนะ อย่าลืมว่าเรา มาถึงยุคกึ่ง อายุพระพุทธศาสนาตามความเชื่อนะที่จริงแล้วนะ นะก็ไม่เห็นปรากฏตรงไหนนะนะเป็นความเชื่อในคัมภีร์สมัยหลังมากกว่า พระพุทธศาสนาจะอยู่ได้ห้าพันปีอะไรอย่างเงี้ยนะ นะ ตอนนี้มันก็เลยครึ่งหนึ่งมาแล้วนะเลยครึ่งทางมาแล้ว นะเพราะฉะนั้นก็อย่าคาดหวังว่าโอ้จะต้องมีพระ นะ อริยะอะไรเยอะแยะมากมายอะไรเหมือนสมัยพุทธกาลเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่า แม้กระทั่งในสมัยพุทธกาลเองก็ยัง มีพระดื้อๆเยอะแยะนะ พระภิกษุชาวเมืองโกสัมพีทะเลาะกันจนกระทั่งไม่ฟังพุทธเจ้าเนี่ยก็มีมาแล้วนะพุทธเจ้าต้องไปอยู่กับช้างกับลิง ในป่าทั้งพรรษา นะ เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าเอ๊ะพระดื้อเนี่ยหรือพระที่ ทำอะไรไม่ดีมีแต่ยุคสมัยนี้นะพระก็มาบอกแล้วว่าพระก็มาจากลูกชาวบ้านนั่นแหละ มันถ้าจะช่วยกันแก้ไขก็ นะก็ฝึกลูกของเราให้ดีนะก่อนที่จะเอาไปบวชเนี่ยนะ นะถ้ารู้ว่าลูกแกก็อย่ามันเอาไปบวชแค่นั้นแหละติดยา อะไรเงี้ยนะ นะ หรือไม่สามารถจะรักษาพระศาสนาไว้ได้นะ นะไม่มีความละอาย นะ นะประเภทอย่างเงี้ยนะก็อย่าเอาไปแค่นั้นเองบ้าๆบอๆอย่างเงี้ยอย่าเอาไปบางคนนะ นะอย่าไปบวชนะไปทำอย่างอื่น นะส่วนมากไม่เป็นอย่างนั้นแต่ไอ้ที่ดีๆโยมก็ไม่อยากจะให้บวช ไอ้ที่ไม่ได้เรื่องก็อยากจะให้บวชนะส่วนมากเป็นอย่างนั้น นะก็อาจจะด้วยความคิดว่า พอมาอยู่ใน วงการพระเหลืองอาจจะดีขึ้นนะ ถ้าไปเจอครูบาอาจารย์ที่ดีก็อยู่กับเขาไม่ได้อีกนะ ไอ้พวกบ้าๆบอแล้วก็เห็นมีพระธุดงค์เดี๋ยว ตะเวนไปทำ ไปอยู่ตามซอกตามมุมที่โน่นที่นี่อะไรแปลกๆนะหาเครื่องรางของขลังอะไรไป นะไปขายชาวบ้านนะไปบิณฑบาตขอตังค์ชาวบ้านอะไรเนี่ยก็จะเห็นภาพอย่างเงี้ยเยอะแยะทุกปี นะ มีกันเป็นปกตินะไม่ใช่เฉพาะ พระในเมืองไทยบางทีมาจากเขมรก็มีนะเคยมาแวะพักอยู่นี่ เวลาบิณฑบาตทีโยก็ใส่บาตรเยอะแยะเห็นว่าเป็นพระธุดงค์ นะมาขอพักในวัด แล้วก็ทิ้งมาม่าปลากระป๋องอะไรเกลื่อนกลาดไปหมดนะเพราะว่าแบกไม่ไหว นะนมกล่องอะไรเงี้ยเอาไปเฉพาะปัจจัย นะอย่างนี้ก็มีนะ จนปีหลังมาพอ ไม่รับอีกเลยนะพวกนี้นะ นะ มันพระบองๆอย่างนี้ก็มีเยอะนะทีนี้ถ้าโยมไม่ช่วยกันนะพอเห็นว่าเป็นพระธุดงค์อะไรก็ แห่เข้าไปใส่บาตรเอาเป็นเอาตายอย่างเงี้ยนะ นะอยากจะได้บุญเยอะๆเนี่ยนะ นะธุดงค์แฟชั่นอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดนะ เดินกันเป็นร้อยองค์บางที แห่ไปทำอะไรกันมันจะหาความสงบที่ไหนได้ นะเขาเรียกธุดงค์แฟชั่นนะหรือไม่ก็ธุดงค์ประเภท นั่งรถนะ พอไปถึงตลาดก็ลงบิณฑบาตอะไรเงี้ยนะ นะทำท่าเดิน แบกย่ามลูกใหญ่ๆหน่อยแค่นั้นเองแบกกลดไปหน่อยนะยองไปแห่ใส่บาตรกัน นะ เดินเลยตลาดก็ขึ้นรถต่ออะไรอย่างงี้ก็มีนะธุดงค์แฟชั่นประเภทอย่างนี้ นะ อย่างที่ย้ำแล้วย้ำอีกว่าธุดงค์ไม่จำเป็นต้องไปเดินนะไอ้คำว่าเดินธุดงค์ไม่มีในพระพุทธศาสนาด้วยซ้ำไปนะ นะเพราะฉะนั้นก็ ศึกษาให้มันเรียนเรียนรู้ให้เข้าใจแล้วก็ช่วยกันสนับสนุนนะเราจะทิ้งหลวงปู่หลวงพ่อตามวัดแม้ท่านจะไม่ได้มีปัญญาความรู้ ที่จะมาสั่งสอนญาติโยมได้แต่อย่างน้อยนะท่านก็ช่วย เฝ้าวัดให้โยมมาพูดง่ายๆวัดกับโยมนั่นแหละสร้างนะไม่ใช่พระสร้าง นะก็ช่วยกันดูถ้าเห็นว่าวัดไหนสร้างอะไรเลอะเทอะเกินไปนะ สร้างแล้วก็มีประโยชน์อะไรก็เลิกสนับสนุนก็แค่นั้นเอง นะถ้าสร้างแล้วมีประโยชน์นะเกื้อกูลต่อชาวบ้านต่อสังคมก็ช่วยกัน นะเห็นเป็นอย่างนั้นนะหลายวัดก็ไม่รู้สร้างอะไรเลอะเทอะไอ้นี่ไม่เสร็จก็ไปสร้างอย่างอื่นไอ้นั่นไม่เสร็จก็ไปสร้างอย่างอื่นนะ เละเทะไปหมดนะ ไม่รู้สร้างไปเพื่ออะไรมีพระอยู่องค์เดียวสององค์อย่างเงี้ยบางที โยมก็ไม่มีเข้าวัดเนี่ยอาตมาเคยไปเจอมาแล้วเนี่ย มาขอพระป่า สร้างโบสถ์นะ นะพอไปถึงโอ้ยอยู่ในป่าในดงก็จะหาวัดเจอ นะ เจ้าวาดมีรถสองคันสามคันอ้าว เอ้นี่รวยกว่าเราซะอีกนะเนี่ย มาไปถามว่ามีโยมมาปฏิบัติบ้างไหม ก็โยมเข้ามายากนะ ก็มีมาไม่กี่คนแล้วท่านจะสร้างไปทำไมใหญ่โตขนาดนี้นะ กุฏิก็เยอะแยะทิ้งร้างพระที่จะมาอยู่ก็แทบจะไม่มี นะโบสถ์ก็หลังใหญ่โตนะไปปีเดียวแล้วเลิกไปอีกเลยนะ นะ ก็รู้ว่าไม่มีประโยชน์ นะไม่คุ้มกับที่โยมได้บริจาคจตุปัจจัยมาอะไรเงี้ย นะ ที่จริงแล้วปีต่อไปนี้ก็มีโครงการที่จะไปทอดพระป่า นะ ปิดทองฝังลูกนิมิตนะที่ นะ วัดของท่านพระมหาบุญพัฒน์เนี่ยนะฮะ นะที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะท่านก็ ขอความอนุเคราะห์มา อาจารย์ช่วยหน่อยนะมหาบุญพัฒน์เป็นรองเจ้าอำเภอบ้านบึงอยู่ นะแล้วก็เป็นศิษย์เก่าวัดวังหินนี่แหละนะ ท่านก็ทำงานพระศาสนาอยู่นะ เป็นศูนย์อบรมบาลีนักธรรมอะไรของ อำเภอนะ นะคิดว่ายังไงคงต้องไปช่วยนะ นะคงอย่างประสานอีกทีว่าวันที่เท่าไหร่เมื่อไหร่ท่านก็แจ้งไว้แล้วแหละแต่อาตมาก็ลืมไปเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวจะสอบถามอีกทีหนึ่ง นะ ตรงไหนที่ท่านทำงานศาสนานะทำงานศาสนาก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องมา พาโยมเดินจงกรมนั่งสมาธิหรือพาภาวนาอย่างเดียวนะนะ งานปกครองคณะสงฆ์ก็เป็นงานพระศาสนานะ นะงาน นะสอนปริยัติธรรมทั้งหลายนะนักธรรมบาลีพระอภิธรรมมันก็เป็นงานพระศาสนานะ นะก็อย่าไปคาดหวังว่าพระจะต้องปฏิบัติภาวนาเป็นพระอริยะอันไปซะทั้งหมดนะพระต้องหมดกิเลสมาอยู่วัดต้องกิเลสเบาบางมันเป็นไปไม่ได้นะ ไม่ต้องอะไรมากโยมมาปฏิบัติกันเนี่ยมีสักกี่คนที่ประสบความสำเร็จนะ นะในแต่ละปีต้องบอกว่าถ้าปีหนึ่งเนี่ย ถ้ามีคนถึงมรรคถึงผลสักคนสองคนเนี่ยอาตมาพอใจละ นะพอได้ยินส่งอารมณ์พอรู้ว่าเขาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าเป็นสุขละ นะ ที่เหลือก็ถ้ายังไม่ทิ้งกรรมฐานก็ถือว่ายังดีแค่นั้นเองหรืออย่างน้อย นะก็ยังใฝ่ในบุญในกุศล ให้ทานรักษาศีลอะไรไปก็ยังถือว่าดีแล้วนะมันไม่ใช่เรื่องง่าย นะถ้ามันง่ายขนาดนั้นก็เป็นพระอริยะกันไปหมดแล้วนะ นะ อย่างน้อยพระก็ยัง ไม่มาตำหนิติติงเนี่ยเราจะสังเกตเห็นนะบางคนบอกมีพระภาวนาออกมาพูดอะไรเนี่ย บางทีก็ฟาดฟันกันด้วยหลักวิชาการยกพระไตรปิฎกนู่นนี่นั่นมา วิพากษ์วิจารณ์กันสารพัดนะไม่ต้องอะไรมากกรณี อย่างเช่นบอกว่า ไม่ต้องไหว้ก็ได้พระพุทธรูปเนี่ยอย่างเงี้ยนะ อันนี้ ถ้าเราไปดูในสมัยก่อนนะของอย่างเช่นยิ่งของมหายานยิ่งหนักนะนะ นะ พระรูปหนึ่ง นะเข้าไปพักที่วัดแห่งหนึ่งแล้วก็อากาศหนาวมากก็เลยเอาพระพุทธรูปไม้นะ ที่คนเขาแกะสลักมาถวายไว้ที่วัดเนี่ยพระพุทธรูปไม้องค์เล็กๆเนี่ย เท่าแขนเท่าขาอย่างเงี้ยนะ โยนเข้ากองไฟเพื่อก่อไฟให้มันอุ่น นะลูกศิษย์ลูกหาเห็นก็ ตกอกตกใจนะอาจารย์ไปเผาพระพุทธรูปไม้ทำไมนะ นะ ทีนี้ถ้าเป็นเราได้ยินอย่างนี้เราก็จะตกใจใช่ไหมอันนี้ของเซนเขานะ ก็จะบอกว่าโอ้ นี่มันบ้าแล้วนะอาตมาเคยเห็นนะครูบาอาจารย์อาตมานี่เองนะอยู่ๆก็สั่งทุบพุทธรูปปูน อย่างเงี้ยนะ อืม แล้วก็คนสมัยก่อนปั้นนะหน้าตาก็เป็นอะไรก็ไม่รู้นะหน้าตา เหมือนคนปั้นนะไม่ได้หน้าตาเหมือนพระพุทธรูปสักเท่าไหร่ พอปั้นออกมาแล้วท่านเห็นมันไม่สวยก็สั่งทุบนะให้เราเห็นก็ไม่สบายใจว่า เออนี่เป็นพระพุทธรูปนะไปทำไมต้องไปทุบอย่างนี้นะเกิดความทุกข์เกิดความไม่พอใจขึ้นมาภายในใจตัวเอง แต่จริงแล้วครูบาอาจารย์ท่านสอนอย่าไปยึดถือวัตถุภายนอก นะทีนี้เราก็ติดนะนะ ไว้ที่จริงแล้ว สมัยก่อนเนี่ยหลวงพ่อพุทธทาสท่านก็พูดถึงเรื่องพวกนี้เอาไว้อย่างเช่น ไหว้พระพุทธระวังจะสะดุดทองคำไหว้พระธรรมระวังจะสะดุดใบลาน ไหว้พระสงฆ์ระวังจะโดนแค่ลูกชาวบ้านแค่นั้น อย่าไปติดอยู่แค่ พุทธรูปทองเหลืองปูนอะไรก็แล้วแต่ที่เรา นะเคารพบูชากันเนี่ยนะ จนเข้าไปไม่ถึงพุทธภาวะจริงๆนะเลยไปคิดว่าธรรมะอยู่ในใบลานอยู่ในพระไตรปิฎกอยู่ในหนังสือนะ อยู่ในคัมภีร์อะไรเงี้ยที่จริงแล้วธรรมะอยู่ที่กายที่ใจเรานี่แหละนะเข้าให้มันถึงแค่นั้นเอง นะ พระสงฆ์ท่านก็เป็นเพียงแค่สัญลักษณ์ว่าเอาละท่านอุตส่าห์เสียสละเวลามาบวชกันครึ่งเดือนเดือนนึง นะ ที่จะบวชอยู่นานๆก็หาได้น้อยแล้วเดี๋ยวนี้นะเพราะว่าระบบของสังคมเรามันเปลี่ยนไปหมดเราไม่มีสมณเณรน้อยๆที่จะมาช่วยกันสืบทอดอายุพระศาสนาเหมือนเมื่อก่อนนะนะถ้าเราไปดูจะเห็นว่าหลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จอะไรทั้งหลายท่านบวชมาตั้งแต่เป็นสมณเณรน้อย นะ ศึกษาเรียนรู้จนจบปริญญาธรรมประโยคสูงๆมีความรู้เดี๋ยวนี้ก็กลายเป็น พระที่จบทั้งทางโลกทางธรรมเยอะแยะเลยด็อกเตอร์ประโยคเก้าอะไรเยอะแยะไปหมดตอนนี้นะ นะท่านก็ช่วยกันสืบทอดกันมาอย่างเงี้ยตั้งแต่สมัยที่เป็นเด็กน้อยนะมาบวชกันเดี๋ยวนี้แทบจะหาเณรบวชไม่ได้ นะเพราะระบบการศึกษาระบบสังคมเรามันเปลี่ยนไปนะ นะไม่มีใครอยากบวชแล้วยกเว้นว่ามันโจรจริงๆนะไปเก็บมาจากชาวป่าชาวเขาไหนก็ไม่รู้นะเอามาบวช นะ นะส่วนมากก็บวชเพื่อหวังจะสึกกันทั้งนั้นนะทีนี้ นะไม่ได้คิดว่าจะต้องมารักษาพระศาสนาเนี่ยอันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าสังคมเปลี่ยนนะ คือเราอย่ามานั่งโทษพระอย่างเดียวมีแต่พระไม่ดีมีแต่พระเจ้าชั่ว นะต้องบอกว่ามันเป็นทั้งระบบนะ มันเป็นทั้งระบบเอ๊ะทำไมข้าราชการลักช่อคอร์รัปชัน มันเป็น เรื่องของระบบนะ ถ้าไม่อยากจะให้มีข้าราชการคอร์รัปชันก็ต้องปกครองแบบจีนยังไง จับได้ก็ประหารชีวิตอย่างนั้นนะมันก็จะน้อยลงทางขนาดเขาโหดๆอย่างนั้นก็ยังอุตส่าห์มีคนคอร์รัปชันเลยเห็นไหม นะไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไรตรงไหนนะ เพราะฉะนั้นเมื่อระบบเราเป็นอย่างนี้ก็ต้องยอมรับนะเราหน้าที่ที่เป็นชาวพุทธก็ช่วยกัน อ่า อย่างน้อยพระท่านก็ยังอุตส่าห์ อยู่เฝ้าวัดเฝ้าวาให้ก็ยังดีนะมันมีโอกาสไปทำบุญก็ไปกัน แม้จะมีอยู่องค์เดียวก็ไปเถอะนะไปถวายพระไตรท่านสักไตรนึงมีค่าน้ำค่าไฟไปช่วยท่าน นะอย่างน้อยท่านก็ เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวให้โยมที่โยมไปปล่อยวัดกันก็ยังดีนะไม่เป็นภาระของผู้อื่นต่อไปนะ นะ ก็ต้องยอมรับนะบางองค์ท่านก็บวชมา ได้แค่นั้นจริงๆนะ นะเหมือนคนเฝ้าศาลเจ้านะคอยทำพิธีให้โยมอย่างนั้นแหละ ได้แค่นั้นก็ยังดีอย่างน้อยก็มีคนคอยบริการสังคมอยู่แค่นั้นเอง นะดีกว่าไม่มีเอาซะเลยนะนะ นะต่อไปก็จะกลายเป็นว่ามีบริษัทรับจ้าง จัดงานศพนะถึงเวลาก็ยัดเข้าเมรุเผา ก็จะเป็นแบบของฝรั่งที่เขาเป็นกันอยู่เดี๋ยวนี้นะ นะ สังคมในอนาคตก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะพระก็เหลือแต่ผ้าเหลืองน้อยห้อยหูอยู่บอกให้รู้ว่านี่เป็นพระนะ มีลูกมีเมียทำมากินเทรดหุ้นอะไรไปตามเรื่องอย่างที่เราเริ่มเห็นภาพอย่างเงี้ยชัดขึ้นชัดขึ้นถ้าเราไม่ช่วยกันรักษา หรือศึกษาให้เข้าใจพระศาสนาเพราะอย่างที่ย้ำแล้วย้ำอีกว่า ตัวพระศาสนาจริงๆเนี่ยก็คือตัวปริยัติปฏิบัติปฏิเวทนะปริยัติศาสนาปฏิบัติศาสนาปฏิเวทศาสนา นะ นะเพราะฉะนั้นถ้าที่ไหนไม่มีปริยัติปฏิบัติปฏิเวทก็ไม่มีศาสนาอยู่แค่นั้นแหละ นะ ไปศึกษาเรียนรู้เอาทำความเข้าใจนะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน